เป่ายิงชุบกับบ่าวทุ่งว่า ถ้าว่าผู้ใดแพ้มันผู้นั้นกินก๋วยเตี๋ยวให้หมดนะพี่น้อง อ้าว
สบายดี
มา เป่ายิงชุบออกก่อนอ้าว เอ้ยคอดไว้มึงนั่งบนสี่อยู่ <laughs> เอ้ยอย่าโกงติอย่าโกงตินั่นจะแค่ชนะอีกแล้วพี่น้อง
ถ้าคนกำจะเห็นเหรอ
บ้องหนึ่งเบนพี่น้องเห็นอยู่บ้องหนึ่งบาทุ่งเบนตอนแรกบาทุ่งสี่
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องวันนี้มากินข้าวนำกันแซ่บๆเนาะบ่าวทุ่งเพิ่นกลับไปซื้อกับข้าวว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนี่ยมาเบิ่งมาสมกันเลย มากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันมื้อนี้ กินกับข้าวขึ้นมาก็หอมหอมเนาะหิวหลาย นี่อันนี้สิเป็นก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนะพี่น้อง
เอาอยู่บนนี่
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
เอาอยู่บน
เออ เขาใส่กับน้ำจิ้มนะคะ เด่น
กลางครับกลาง
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง อันนี้สิเป็นข้าวมันไก่
ไปไป มาพี่น้องมา
ข้าวมันไก่ทอดกรอบ เท่าไหร่ ป้าทุงไปซื้อมาอันหนึ่งพี่น้อง
40 บาท
กล่องละ40 บาทนะขาวข้าวกระใส่ให้ครึ่งหนึ่งเนาะ
ออก
มีหดเอียงนี่ผมบ่
มวย
นาสิใส่ให้เต็มเขา <laughs> มีการมาใส่ให้เต็ม อันนี้สิเป็นก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ว่าจะแค่สั่งมาทงจะแค่กินสองอย่างอะค่ะ กินหลาดหนากับ ข้าวผัดกะเพราสุดท้ายว่าได้ว่าอย่าง <laughs> หลาดหนามาเป็นก๋วยเตี๋ยว ผัดกะเพรากับมาเป็นข้าวมันไก่ อันนี้ข้าวมันไก่ของสแคพี่น้อง นี่สแคบ่มักไก่ทอดมันหลายนะพี่น้องสแคมัก แบบนี้เนาะ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อ้ายจะกัดแล้ววะนี่เฮ้ยโอ้โห เฮียเลยพี่น้องมามามา กินข้าวมันไก่แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ นูบ่ได้กินข้าวมันไก่มานานแล้วพี่น้อง เรียกคนจักบาท บ่ได้กินข้าวมันไก่นี่ โอ้ บ่แม่นเกือบเป็นปีแล้วบ่จักพี่น้อง แต่ก่อนเฮ็ดงานเลี้ยงน้องเอาเลี้ยงน้องหั่นคิดเห็นข้าวมันไก่เด้พี่น้อง ไปซื้อข้าวมันไก่ของยามเช้า น้องต้องไปโรงเรียนแต่เช้าเนาะ ตื่นไปโรงเรียน ก็ต้องไปซื้อ ของร้านอื่นบางครั้งเขาเจ้าเปิดแล้วเขาเจ้าบ่ทันเก็บของบ่ทันอิหยังแล้วนะพี่น้อง ข้าวมันไก่ก็แล้วแต่เช้า ซื้อข้าวมันไก่มาคุมื้อน้องจนเบื่อพี่น้อง น้องก็กินบ่กี่คำแล้วก็ไปโรงเรียนซะแค่ก็กินต่อบัดนี้ สาวแคก็จนอยากเบื่อข้าวมันไก่เนาะ กินของน้องเหลือคู่มื้อ ของน้องกินคำหนึ่งสองคำเสียดาย ก็ต้องกิน แซ่บแล้วพี่น้อง น้ำซุป ลองชิมเบิ่งน้ำซุปก่อน เขาไปใส่ฟักให้นะน้ำซุปเนาะ น้ำซุปบ่ค่อยปานใด เพราะว่านัวแบบใดเนาะ บางร้านแบบมันนัวแบบซดจะบ่อยากปะบ่วงนะพี่น้อง น้ำข้าวมันไก่นี่ บางร้านก็คาวได้เนาะ น้ำมันน่ะ นี่บ่คาว แต่ว่ามันนัวแบบใด นัวคือแบบเอาเกลือใส่หั้นนะ <laughs> มันแบบนัวเกลือ นัวออกเค็มๆ นัวใจนะ เอาบ่คะ บ่าวทุ่ง กินไว้เถอะ กินไว้เถอะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเอาไปกินเลย อาจจะแค่หิวข้าวแฮง คิดว่าสองกล่องก็คือสิบ่อิ่มนะพี่น้อง กล่องขนาดขาแม่ตา
ขึ้นมาแต่บ้าน
มา มาพี่น้อง
เอาใส่กับบ่ติดนะ
แตงกวา บางบ่าวทุ่งซื้อด่างมากางนกพัน
กางนกเลี้ยงพี่น้อง มันกางนกขา
สาวแคอยากเลี้ยงนก
มากระเลี้ยงอะ กินเลย
นั่นทิมใกล้ๆ มา มาพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็หิวแล้วพี่น้อง บ่คือแต่ก่อนติเนาะ แต่ก่อนแบบคนเดียวหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้รู้สึกสองคนในท้องเนาะ จะแค่เองแน่ แล้วก็ลูกในท้องแน่ แบบบ่คือเก่า บัดนี้หิว หิวก็กินได้หลายอีหลีเด้อพี่น้อง ว่าสาวแคสิกินหมดบ่เนาะกินข้าวแล้วก็สิมากินก๋วยเตี๋ยวว่าสิหมดหรือบ่ก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง ลุ้นนำกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตอนกินก๋วยเตี๋ยวกันเลยเนาะ นี่พี่น้องข้าวมันไก่สาวแคก็หมดเป็นที่เรียบร้อยสาวแคก็สิใส่น้ำส้มลงไปเนาะ ใส่พริกพี่น้อง
วันสาย
ใส่น้ำตาลนิดนึง แต่บ่มีน้ำปลาบ่เฮ้ย น้ำปลาบ่มี
มันก็สิใส่บ่ครบทุกสิ่งทุกอย่างดีเว้ย
ใส่ครบแล้วเว้ย ขาดบ่ได้กับน้ำปลาคันปรุงหมดทุกอย่าง รู้สึกว่าอิ่มๆแน่ล่ะเฮ้ย มามาพี่น้อง โอ้โหโหระพา มันถึงหอนจะมันสัมพี่น้อง ใบสัมมัน อื้อหือ
แล้วว่าขาดเนี่ย ขาดยังเหรอ
ให้มันกินน้ำสิค่ะ
พอ
จะอิ่มใช่ไหมคะ กองเดียวค่ะน้อยเดียวนี่ มากินนะ เฮ้ย กองเน่ามั้งล่ะ ผลพี่น้องยังบ่หมดซื้อมาม่ามาไว้กินอีก มาไว้ต้มกินเนาะเวลาอยากกินต้มมาม่าพี่น้อง หมูแดงพี่น้อง กินฮอดก๋วยเตี๋ยวที่ว่าสาวแคไปนั่ง ที่ว่าโต๊ะเก้าอี้เพิ่นเป็นโต๊ะเนาะพี่น้อง ที่หน้าห้างงามวงวานนะพี่น้อง ไปกินยามกลางคืนยามเลิกงานนะ เขาใส่หมูแดงเนี่ยแต่ว่าน้ำข้นเนาะแซ่บ มีฟักอีก เดี๋ยวมาดูกันเลยพี่น้อง สาวแคกินสิหมดอยู่บ่ น้องสาวแคกินจะได้กับบ่หมดกินฟื้นไปได้กับบ่หมดเพราะว่าข้าวกล่องนึงแล้วก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวอีกชามนึงเนาะสาวแคกะ พยายามสดจะได้กับบ่หมดก็ถือว่ายังบ่หลายไปได้พี่น้อง สาวแคก็สิบ่ถิ่มของเนาะเพราะว่าซื้อมาก็เป็นเงินเป็นคำพี่น้อง ก็ถือว่าแพงอยู่
สแขกกับซิมา วานเนาะเป่ายิงชุกกับบ่าวทุ่งว่าถามว่าผู้ใดแพ้มันผู้นั้นกินก๋วยเตี๋ยวให้หมดนะพี่น้อง ถามว่าสักแค่แพ้สักแค่กินหมดถามบ่าวทุ่งแพ้บ่าวทุ่งกินหมดอ่ะมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง อ้าว
สบายดี
มา เป่ายิงชุกออกก่อน
สองเสืออะไร
ถ้าคนได้แพ้
กินเบิร์ด
คนนั้นกินให้หมดแค่ครั้งเดียว
มา
แค่ครั้งเดียว เป่ายิงชุกไผสิเป่าหลายครั้งนะพี่น้องเนาะ อ้าว เอ้ยโคตรไหวมึงนั่งบนสี่อยู่ <laughs> อย่าโกงตีอย่าโกงตีนั่นจะแค่ชนะอีกแล้วพี่น้อง
คนกำจะเห็น
บ้องหนึ่งเบนพี่น้องเห็นอยู่บ้องหนึ่งบะทุ่งเบนตอนแรกบะทุ่งสี่สักแค่กำ กินมันมอเจ้า นี่พี่น้องบะทุ่งแผ่แผ่แผ่นะพี่น้องเห็นบะทุ่งโกงสองเถื่อ ฮ่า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 มีคนกินซอยเลยพี่น้องแผนของสแขกก็คือปลายิงสุก <laughs> เอาบ่ได้สมเหรอเขาเอาบ่สม ก็เพื่อจะกินซอยของกามาคือสีบ่หมดเด้อพี่น้องเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวก็เส้นมีบักหลายๆหนึ่ง ข้าวมันไก่กับบักหลายๆหนึ่งเพื่อจะกินหมดเนาะ
โอ้ย อันนี้หาลาดหนา
เออ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
จืดมันบ่มี
ข้าวมันไก่
ปลาคู่ ข้าว
กินให้หมดได้กินให้หมด กินข้าวแล้ว นี่นอกยาบำรุงขันก็สิประมาณ สิแค่ก็สิกินนะพี่น้อง ยาบำรุงขันนี่ ไม่กินนะพี่น้อง กินออกจะได้ขาวๆเนาะสักแค่กินไปแล้วก็ กั้นใจ แล้วสักแค่บ่มัก บ่มักก็ต้องกินเนี่ยนะพี่น้องเพราะว่ายาบำรุงขัน กินแบบกินแห้งอะไรพี่น้อง สักแค่ข้าวไก่บ่ได้กิน แต่ก็ดีกินไปก็บ่แพ้บ่หยังเนาะบ่ได้ว่ามีอาการแบบกินไปแบบสิหากสิหยังก็บ่ได้พี่น้องกินไปบิดไปก็บ่เป็นหยังเนาะ ตอนสิกินแรกๆนี่ก็รู้สึกอันนี้อยู่ เพราะว่ากินมันแห้งกินข้าว โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สักแค่สิขอจบคลิปถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวแคมเนาะ